สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุภูทุกคนสวัสดี เอฟ ซี ช่างน้อยพาเพลิน ทักทาย เอฟ ซี ช่างน้อยพาเพลินแฟนเพจด้วยนะครับ ครับพี่น้องสวัสดีตอน สิบเอ็ดโมงกว่าๆครับพี่น้องตอนนี้กำลังเตรียมรถนะครับผม เตรียมรถก็เลยมาถ่ายบรรยากาศ สำนักงานก่อนเดินทางนะครับวันนี้มื่อนี้พาจะพาคู่พี่น้องนะครับไปรับเชิญที่จังหวัดขอนแก่นครับพี่น้อง ไปรับเชิญมาเช้าแล้วก็ไปล้างรถไปล้างรถแล้วก็ เปลี่ยนยางสี่เส้นใหม่หมดเลยนะครับผมเพื่อเราจะเดินทางปลอดภัยพอดีมันเสร็จเปลี่ยนอยู่แล้วพี่น้องก็เลยเดี๋ยวจังหวะโอเคเปลี่ยนเลย แล้วก็ล้างรถเช็ครถนู่นนี่นั่นครับผมไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องที่ศูนย์มาเรียบร้อยแล้วนะครับผม เปลี่ยนเปลี่ยนยางเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเช็ครถพร้อมเดินทางครับพี่น้อง ไปน้องเขาเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาถ่ายบรรยากาศสำนักงานให้เบิ่งครับพี่น้อง นะครับเนาะว่าวันนี้ช่างมาทำงานไหมครับผม ครับผม บรรยากาศตอนนี้เลยนะครับบรรยากาศสดๆอันนี้ผู้รับเหมานะครับพี่เสือ พี่เสือมาเบิ่งงานพี่น้องพี่เสือมาเบิ่งงาน อันนี้ก็เหลือแต่เก็บเก็บสีแล้วก็ใส่ด้านบนนะครับผม พี่เสือเพื่อเร่งเฮ็ดให้ก้อนครับพี่น้องอันนี้ว่าท่านได้เรียบร้อยดอกเพราะว่า เร่งใส่ไฟให้เพื่อว่าให้มันได้มีแสงสว่างในวันงานนะครับผม พี่เสือเพื่อนเล่นแบบด่วนๆเลยครับพี่น้องก็ก็เลยมาตามมาตามเก็บงานครับพี่น้อง มาตามเก็บงานอีกรอบหนึ่งนะครับพี่เสือสุดยอดมากครับผู้รับเหมาของเรา ผู้รับเหมาอย่างนี้ออกป้ายแดงสองขั้นเลยนะพี่น้อง <laughs> นี่ครับขั้นที่สองพี่น้องป้ายแดงออกสองขั้นเลยครับผมสุดยอดครับพี่น้อง ต่อไปก็จะดีพี่น้องนะ ต่อไปอีกเร็วๆนี้ครับจะได้เอาต้นมะม่วงออกให้หมดเลยครับเนี่ยออกหมดเลยแล้วก็แทงน้ำนะครับ อีกเรื่อยๆนะกำลังกำลังเขียนแบบอยู่นะครับตอนนี้เขียนแบบอยู่พอดีเฮ็ดซาไว้น้ำพี่น้องสระว่ายน้ำก็พี่เสือนะครับได้ทำนะครับพี่เสือนะครับ ประเทศงานดีพี่น้องทำงานดี โอ้ร้านร้านน้ำแสงทองฟินแลนด์ครับ ต้นมะม่วงกันคุยกับเพิ่นอยู่ว่าท่านสิเดตัดเป็นทอนเป็นทอนนะทยอยเอาออกให้หมดครับพี่น้องนี่ นะครับเนาะ ออกให้หมดเลยคือแท้งน้ำต้นไม้คือออกให้หมดเลยนะครับ ต้นบะขามก็ออกให้หมดครับพี่น้อง ไอ้กสิเดกอกอกั้นดินครับก่อกั้นดิน ด้านหน้า เราลุ้นเราชมนะพี่น้องเด้อรอลุ้นรอชม อาณาจักรแสงทองฟินแลนด์นะครับผม ด้านหน้าเพื่อกระเทศกำแพงใหม่ครับพี่น้องพี่เสือว่าจะออกแบบกำแพงใหม่ เดี๋ยวรอลุ้นพี่น้องว่าจะงามแบบซ้ำใดครับพี่น้องนะครับเนาะ เพิ่นกำลังเขียนแบบอยู่อีกบ่โดดนะพี่น้องอีกไม่นานนะครับก็จะได้รื้อ รื้อออกหมดเลยนะครับต้นไม้ตัดออกหมดเลยก็ทำสระว่ายน้ำนะครับผมงานพี่เสือจะอยู่กับเราอีกอีกเยอะครับผมอีกนานนะครับผมพี่เสือพอวันหนึ่งมันทำงานเรียบร้อยแล้ว ทำงานเร็วแล้วก็เรียบร้อยดีนะครับพี่เสือโอเคเลยนะครับผมวันนี้สุดยอดครับผมอยู่กับแสงทองฟินแลนด์อีกนานครับ อากาศก็ดีดีครับพี่น้องเมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งเมื่อคืนฝนตกแรงมากนะครับเมื่อคืน เพราะว่ามันเป็นหอนๆและอบอ้าวอบอ้าวครับครับเมื่อวาน ห่อนแห้งห่อนแห้ง พี่น้องครับเป็นจะได้ครับพี่น้องทาสีแล้วครับผมด้านล่างก็ทาแล้วครับด้านล่างเดี๋ยวเราเก็บงาน ดูดีนะครับเนาะด้านหน้าก็มีไฟนะครับพี่น้องมีไฟอยู่นะครับแต่ว่ายังไม่ได้ติดครับผมมีไฟอยู่กำลังกำลังเอามาติดอยู่นะครับผมมีไฟแสงสว่างนะครับด้านหน้า มาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ้งก่อนเดินทางพี่น้อง เดินทางประมาณเที่ยงเที่ยงกว่าๆก็จะได้เดินทางแล้วนะครับให้น้องเขาเก็บของก่อนครับผม น้องเก็บของเอารถส่วนตัวช่างน้อยไปนะครับ รถส่วนตัวไปเพราะว่าอีกทีมหนึ่งก็ที่ไปหนองพอกครับพี่น้องแสงทองพี่แล้วเขาก็จะเล่นอยู่ที่หนองพอกนะครับคืนนี้ แต่ที่หนองพอกนะครับ คนลงทีกลับไปส่ง ไปส่ง เอฟ ซี นะครับกำลังเดินทางกลับมา มือมือขึ้นเพิ่นก็มาเก็บโต๊ะเก็บเต็นท์ครับพี่น้องเบิดขึ้นครับพี่น้องขึ้นหอดสองสามสุ่มขึ้นผมเห็นมันเก็บอยู่ เก็บโต๊ะเก็บเต็นท์เก็บไฟนะครับ กำลังเตรียมตัว ถังน้ำถ้าเด็กเก็บอยู่ครับพี่น้องถังน้ำ ถังน้ำก็จะเก็บพากันทำความสะอาดเคลียร์พื้นที่นะครับ ช่างเป็นความเป็นเศร้านางพักผ่อนพี่น้องช่าง ช่างทำกำแพงของเรานะครับกำลังนั่งพักผ่อน นะครับเอารถคันนี้ไปนะครับผมวันนี้รถช่างน้อยพาเพื่อนไปนะครับ รถคันนี้แล่นข้ามประเทศลาวมาเลยครับพี่น้องไปเที่ยวประเทศลาวมาแล้วครับ รถคันนี้ไปเที่ยวลาวมาแล้วครับอันนี้จะมีตัวทีนะพี่น้องมีตัวทีที่ด้านหน้านะครับผมมีตัวที เพราะว่าเราจะทำเป็นพาสปอร์ตรถครับผมพาสปอร์ตรถขับข้ามประเทศไปเลยนะครับ มีตัวทีนะครับติดทั้งหน้าทั้งหลังครับผมตัวทีติดหน้าติดหลังครับพี่น้อง ครับ ถ้ามารีวิวครับพี่น้องรีวิว ยางใหม่สี่เส้นเลยนะครับผมยางใหม่สี่เส้นเลยครับผม เป็นยางใหม่สี่เส้นดอกเหลือเยอะครับดอกเหลือเยอะ <laughs> ยางใหม่สี่เส้น ประมาณเที่ยงเที่ยงกว่าๆพี่น้องเห็นน้องเพิ่นทักมาว่าประมาณเที่ยงกว่าๆนะครับ เที่ยงกว่าๆเนื้อกำลังอาบน้ำพี่น้องเนื้อ เดินทางเดี๋ยวพาไปเบิ่งด้านล่างครับพี่น้องว่าวันนี้ช่างมาไหมนะครับ อันนี้รถชุดของเรานะครับรถชุดกำลังเตรียมตัวเก็บของขึ้นรถแล้วจะเดินทางไปเล่นอยู่ที่ หนองพอกครับวันนี้อธิวการหนองพอกนะครับผม พี่น้องก็ตามไปให้กำลังใจได้พี่น้องเออตามไปให้กำลังใจได้อยู่ที่หนองพอกนะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็แค่แน่จะครับพี่น้องอยู่ได้โดมมาหอดมันใดมันสูง สูงแล้วก็เย็นสบายมันมีที่แนวกันฮ้อนฮ้อนของพี่น้อง พี่น้องไปไปเบื้องด้านล่างก่อนครับ ครับพี่น้องอันนี้เป็นบรรยากาศอยู่ที่หอพักทีมงานนะครับมีเจ้าห้องทั้งหมดหอพักทีมงาน
ยี่สิบเก้าของพอดีครับ
ยี่สิบห้องใช่ไหมทั้งหมด
ครับครับ
พี่น้องครับมาเบิ่งว่าช่างเริ่มทาสีแล้วนะครับรองพื้นแล้วครับ โอ้แสดงว่าเร็วด้วยนี่
ครับเพราะว่า
ฉาบเสร็จทุกห้องแล้วใช่ไหม
ครับยังฟังทั้งนี้ครับเพิ่นยังเอากันคุยกันบ่ทันลงตัวอยู่
ครับพี่น้อง
เพราะว่าของผมสั่งมาผิดกับของมาผิด
อ๋ออันนี้เริ่มทาสีแล้วเนาะ เนี่ยพี่น้องนะทาสีรองพื้นแล้วนะครับโอ้
ว่าที่เขียนที่ของฟังนั่น
โอ้ท่าซีบ่
เทิงภูกระเบื้องเทิงฟ้าเทิงไฟ
อ๋อ
บ้านนี้เพิ่นเพิ่นสิเพิ่น เพิ่นเพิ่นสิไปเรียกกระเบื้องมาให้นะเพราะผม
โอเคโอเคเข้าใจเข้าใจอะไร
คุยกับเพิ่นไว้แล้วเพราะที่รายการของ
นะครับพี่น้องอันนี้ช่างคือมีทีมงานช่างเยอะนะครับคนนี้ คือมันเป็นทีมหมายว่าทีมฉาบแล้วก็ทีมปูกระเบื้องทีมไฟนะครับผมเริ่มทาสีแล้วพี่น้องเริ่มทาสีแล้ว โอ้ทาแล้วเบิดหลายห้องตัวนี้
ครับมื้อนี้ก็สิลองพื้นให้มันแล้วหมดแล้วฟังเท่านี้
อืม รองพื้นแล้วก็จะติดฝ้าติดไฟกับทีมสร้างเนี่ยครับพี่น้องเทศ
อีกสามมือของมึงนี่ตั้งตารถครับ
โอเคครับผม
พอผมจะมาสร้างฟ้าสร้างไฟเขา
เพราะเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ทั้งอื่นแล้วเวลาพี่น้องก็สิมาร่วมอยู่นี่ครับพี่น้อง ว่าส่วนงานเพิ่นหลายเพิ่นเฮ็ดทั้งอื่นนำเฮ็ดทั้งนี้นำมันก็ได้ซ่าแน่ครับผมตอนนี้ที่อื่นแล้วแล้วบ่แล้วพี่น้องบางก็สิเดี๋ยวมาร่วมอยู่พี่น้องมานี่ มารุมอยู่ที่นี่หมดเลยนะครับ โอ้ห้องห้องกว้างเนาะ
ครับครับเดี๋ยวถ้ามันถูกปูกระเบื้องกับใส่ฟ้าแล้วมันสิกว้าง
เออกว้างกว้างกว้าง
ที่มันจะอยู่อยู่
สวยสวย
นี่รายการของที่ผมสั่งมา
ช่างฝ้าจะสร้างต่างหากกันปะหรือทีมเจ้า
กระทีมผมนี่แหละผมก็คุยกับเพื่อนโดยตรงนี่ฝ้าชุ่มฝ้าชุ่มไฟเจ้ามือทุกอย่าง
อืม ครับครับครับ
ผมสั่งมาตุนมาไว้หมดแล้ว
ติดฝ้าฮัตเตียฮัฝ้าฉาบเดียวเป็นปะ
เหลือแต่ไล่กระเบื้อง ครับ
โอ้นี่บ่
แมนครับแมนฝ้า
เท่าไรเป็นตารางเป็นรุ่นเป็นห้องเลย
ครับเป็นตารางเมตรครับ
ห้องชั้นนี้เขาคิดจะบาทคือ
ตารางเมตรละร้อยยี่สิบบาทครับ
อืมห้องนี้จะ
แต่ค่าแรงเพิ่น
จะจะตารางนี่มัน
ห้องนี้สิบสองตารางเมตรครับ
อ๋อค่าค่าสร้างมันบ่
ครับค่าสร้างเพิ่นเพิ่นเพิ่นให้เฮ็ดค่าสร้าง
โอ้ดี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 
ฝ้าก็เป็นแบบดีตาสร้าง
มีเดี๋ยวหูจัดราคาสร้างพี่น้องราคาสร้างแต่ละหม่องบ่ได้ที่กันนะครับผม แล้วหม่องอันนี้อันนี้ราคากับพอดีพองามอยู่
ครับ
พอดีพองามอยู่
พอปูกระเบื้องก็ร้อยเศร้าตารางเมตรละร้อยเศร้านะครับค่าแรง
อืม เนี่ยก็ยางหนายางแข็งเลยเนาะ
ครับที่ไร่
เออซื้อได้ยางหนาเลย
ครับ
เอาซีไล่ใส่เล่นบ่
ครับก็ตีฉากอ้อมแล้วก็ใส่สีไร่หอยลวดนี่ครับ
อื มครับครับครับบ่โดนมาติดฝาติดดัง
บ่ว่าครับฝ้านี่ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณจักสามมื้อก็แล้วหมด
ฟังนี่
ครับบานกระเบื้อง
อ๋อเอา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 ฟังเดี๋ยวก่อน
แม่นครับเพราะว่า
อ๋อ
ฟังนี่ถ้าเพิ่น ตื่นก็ได้ผู้รับเหมาบ่เอาแล้ว
โอเค
บ่เอาแล้วนะครับเพราะว่า
อืม
ผมก็สิคุยกับเพิ่นอีกเทื่อนึงว่ามันเป็นจังได
โอเคโอเค
แต่ว่ารายการที่ผมคุยกับเพิ่นรับออกจากเพิ่นเดี๋ยวนี้โดยตรงคือเฮ็ดฝ้า กับทาสีกับปูกระเบื้องแล้วก็เฮ็ดไฟนะครับ
อืม
สีรายการฝ้าไฟทาสีคืออยู่ได้เลยนะครับ
ห้องว่าไงฟังนี่คืออยู่เลยๆว่าไง
กระจก แม่นครับกระจก
กระจกเจาะไปเองหรือเราเอาเฮ็ดเอง
กระจก ก็แล้วแต่เพิ่นสิให้มาแต่ว่าผมก็มีช่างประจำผมอยู่ก็คือเฒ่าแก่ผมนั่นล่ะ
อืมโอเคโอเค
ก็จังซี่เพิ่นสิมาเสนอกระจกเอาเอง
ครับผมครับ
ก็แล้วแต่เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นสิเอาผู้ใดเพิ่นก็อยากได้ถือแน่ดีแน่ล่ะครับแล้วแต่สร้างเสนอราคาให้เพิ่น
แมน ครับผมครับ ถ้ามาเบิ่งพี่น้องท่าซีแล้วพี่น้องท่าซีแล้ว
ครับ สีก็ยี่ห้อดีได้จังหน่อย
สีของแท้เล่นบ่
ครับ ยี่ห้อเดียวกันกับนานาเค้กที่เขาเฮ็ดอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้ยี่ห้อห่อห่อยี่ห้อนี่เห็นบ่
แม่นครับแม่น
พี่น้อง อันนี้สีนี่บ่นี่สีรองพื้นบ่นี่
แม่นครับสีรองพื้นครับ
โอ้เขาสมหยังมึง
สมน้ำอยู่ครับ
โอ้
สมน้ำ ใส่น้ำก็ใส่อัตตามมาตามที่เขาเคยท่านะ
สีสียางดีเลยพี่น้อง สียางดีพี่น้องสียางดี ครับผมพามาอัปเดตนี่ครับพี่น้องพามาอัปเดต
ว่าเอาง่ายมือผมก็สิลองพื้นให้มันเหมือนแบบทั้งฟ้าทั้งข้างในทั้งนอก
อันนี้เจ้าบ่ติดหรือเขาติดดิ
แต่ตัวนี้เขาเฮ็ดไว้แต่เดิมครับบาดมัน
โอ้ฟาดนอกก็คือบ่บ่บ่ได้ใส่แบบหู้เนาะ
บ่บ่ครับบ่ได้ใช้ช่องระบายอากาศบ่ง่ายใช่ไป
ในความเป็นจริงจังซั่นมันจะสีเยอะ
มันมันเออมันก็มีคือกันครับ
แม่นแม่นจังดี
ครับมันก็มันก็สิงามไปอีกแบบนึง
แม่นพี่น้อง
แต่ว่าบ่ฮู้ว่าผู้รับเหมาคุยกับเพิ่นแนวใดเขาก็จะได้ของมาเอง
ครับอันนี้อันนี้ชื่อช่างพลเหมาคนนี้คือว่าพลเหมาเฮ็ดฉาบเนาะฉาบแล้วก็ปูกระเบื้องที่มีหลายทีมครับพี่น้องอย่างนี้มีหลายทีมครับผม มีหลายทีมนะครับมีหลายทีมมีหลายทีม
นี่ฝ้าต้นนี้รอบนอกที่ผมสร้างมาก็สร้างมาแล้ว
โอ้รอบนอกหนวดเจ้าปฏิชุบนี่
แม่นครับสร้างมาไว้แล้ว
โอ้เฮ็ดแบบเดียวกันเลย
ครับ
ถ้าว่าฟาดรอบนอกแบบนี้ก็ดีได้เพราะว่าหนึ่งมันนกมันเฮ็ดทางใส่
ครับนกมันก็เข้าไปบ่ได้
ครับผมกำลังติดกันเลยกำลังเดียวพี่น้อง
บอกง่ายๆว่ามันยั่งรายการสาบผมมันสาบบ่ได้ตอนนี้ปูนบ่พอ
อืมอืมโอเคโอเคเอาฟันอีกก้อนเนาะเห็นบ่
บ้านนี้ผู้รับ แม่นครับผมก็เลยจะเฮ็ดฟังนั้นเดี๋ยวนี้ผู้รับเหมา
เอาฟันอีกก้อนยังไงนะครับผม
ยังคุยกับคุณแพรวพราวว่ามันลงตัวกัน
ครับผมครับ
ว่าสิเฮ็ดแนว
โอเคบ่มีอย่างเขาเอาฟังอีกก้อน
ครับครับครับ
ฟังที่เขาเฮ็ดได้ก่อน
จังว่าผมเด็กที่เร่งฟังนี่มันแล้วก่อน
แม่นอยู่ประมาณสองสามมื้อมาเบิ่งใหม่ให้ซื้อสีงามเนาะ
ครับครับป้าก็สิเรียก ก็สิมีหู้แต่ว่ารายการตอนนี้เพิ่นจะไปซื้อกระเบื้องครับไปเรียกเอาสีแล้วก็เรียกโคมไฟมาใส่ในห้อง
อืม เขาสิ ในห้องนั้นมั้
แม่นซุ่มที่เพิ่นได้เรียกเอง
โอเค โอเค
ซุ่มที่ซุ่มที่ผมไปสั่งมาอีกก็คือซุ่มที่วัสดุบ่ที่บ่ได้เรียก
ครับผมครับผมขอบตามนั่นละ
ครับครับ
แล้วก็เบิดแล้วเรื่องกันแล้ว
ครับ
ให้พี่น้องใกล้แล้วพี่น้องฟังนี่ใกล้แล้วพอพอพอได้สิ้นเดือนขึ้นสิ้นเดือนอยู่แล้วฟังเนาะ
แม่นครับแม่น
เกื้อนสิ้นเดือนนี้เพิ่นที่เรียกให้แล้วว่าปูกระเบื้องติดฝ้าครับผมคือสิแล้วครับผมภายในปีนี้อะไรท่าสีครับผม โอเคครับพี่น้องวันนี้มาอัปเดต อัปเดตให้เบิ้งครับพี่น้องก่อนเดินทางก่อนเดินทางไปขอนแก่นนะครับรับเชิญวันนี้ผู้พี่น้องครับผม ช่างน้อยเป็นพลขับครับพี่น้องวันนี้ช่างน้อยเป็นพลขับครับผม ครับ วันนี้ก็ที่ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นั้นพี่น้องเด้อขอขอบคุณขอบคุณช่างน้อยพาเพลินช่อง YouTube แล้วก็ขอบคุณช่างน้อยพาเพลินแฟนเพจด้วยนะครับผม นี่ช่างน้อยมาอัปเดตให้เบิ้งครับพี่น้องอาณาจักรแสงทองฟินแลนด์นะครับเนาะ มาอัปเดต หอพักทีมงานพี่น้อง บ้านสิ้นเดือน สิ้นเดือนในกาสีแล้วแล้วพี่น้องสิ้นเดือนฟังนี้นะครับเนาะทาสีปูกระเบื้องติดฝ้าไฟนะครับผม เดี๋ยวช่างน้อยจะมาอัปเดตให้เบิ้งนี้เลยพี่น้องเด้อครับผมคลิปนี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ดูคลิปจนจบไม่ข้ามโฆษณาขอบคุณ เอฟ ซี ที่เป็นกำลังใจให้ช่องช่างน้อยพาเพลินสุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับโชคดีไม่ใช่เราเราเรื่องพี่น้องเด้อ